สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ เรื่องพลังแห่งความเชื่อแอจะพูดอย่างนี้ค่ะ คือถ้าคนอื่นที่เป็นคนอื่นรอบนอกอะรอบตัวเราบอกว่าเฮ้ยทำได้แกเก่งแกทำได้ แต่ในใจลึกๆเราบอกว่าเฮ้ยมีความลังเลสงสัยว่า หน้าอย่างกูเนี่ยนะ หน้าอย่างฉันเนี่ยนะจะทำได้ ยังไงยังไงก็ไม่สำเร็จแน่นอน แต่ถ้าอย่างแอร์กลับกัน แอร์เชื่อแบบสุดจิตสุดใจเลยว่าเฮ้ยทำได้แน่ แม้วันนี้มันยังจะทำไม่ได้ตอนที่ฝึก แม้วันนี้มันยังทำไม่ได้ แต่ฉันรู้ว่าฉันทำได้แน่ๆแอร์โดนคนรอบข้าง ครอบครัว คนใกล้ชิด เพื่อนพี่อะไรก็แล้วแต่ พูดว่ามันไม่มีทางทำได้บ้าหรือเปล่า มันเป็นการพนัน มันเป็นเขาหลอกหรือเปล่า มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเขาตัดสินจากประสบการณ์ที่เขามี เพราะเขาไม่เคยเห็นว่ามันมีคนสำเร็จ มันมีคนทำได้จริง เขาก็ตัดสินอย่างนั้น แต่แอร์ที่เป็นคนเชื่อว่าเฮ้ยมันทำได้ เราทำได้ มันมีคนทำได้เว้ย และเราอะถ้ามันมีคนทำได้ เราก็ต้องทำได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นจงดูแลความเชื่อของคุณให้ดีนะคะ ถ้ามันมีลังเลสงสัยในตัวเองแม้แต่นิดเดียวอะมันจะยาก มันจะประสบความสำเร็จแบบยากมาก เพราะการเทรดมันก็คือความมั่นใจอีกอย่างหนึ่ง ในทางกลับกัน ถ้าแบบคนอื่นบอกทำได้ทำได้เก่งมาก แต่ตัวเราเองอะกลับไม่เชื่อว่าเราจะทำได้ อันนี้ก็ยากเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นจงรักษาระดับความเชื่อของตัวเอง เชื่อความเชื่อความคิดมันฟรี เพราะฉะนั้นไม่ต้องแค่คิดยังไม่กล้าเลยอะแล้วทุกคนคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้ไหม ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นสองครั้งหนึ่งคืออยู่ในสมองในความคิดเรา ในจินตนาการของเราแค่ถ้าคิดเรายังไม่กล้า ทุกคนคิดว่าแล้วความเป็นจริงที่มันจะเกิดตรงหน้ามันจะเกิดจริงไหม ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นจงกล้าที่จะคิดกล้าที่จะฝันกล้าที่จะเชื่อว่าเราทำได้นะคะ